ไปนานจัง
เอากูคิดว่าไปซื้อของมาแบ่งพวก
มาเร็วๆเขาถึงกันหมดแล้ว อุ้ยเนี่ย
ก้า
ไม่เอาจานมาอีกอันหนึ่ง
อาจารย์มาให้หน่อย
เคบหมูแม่การ์ตูน
เอาอีกจานหนึ่งอ่ะก้า
เคบหมูไม่มีการ์ตูน
ไปไหนไม่ร้องอะ
ขิงบังกล้องปะ
นั่งเลยนี่นั่งนี่ก้าเอาจานอีกใบหนึ่ง
แคบหมู แคบหมู
นั่งเลย
กุ้ง
ต้องไปนั่งฝั่งพี่หนึ่งหนึ่งคนหนึ่ง
หนูนั่ง
กูก้า
หนูนั่ง
หนูนั่งบอกอันนั้นเร็วจานอีกใบหนึ่ง
ขยับไปเถอะเอาขยับไป
เอออย่างนั้นได้อยู่
ก็ไปเอา ก็ไปเอาน้ำมาทำไม
มันได้น้
ฮะ
พี่ก็ไปเอาน้ำมาไหม
กินข้าวยาก
เอาก่อนนะ
เหงือกบวม
แก้วอยู่หลังตู้
ว้าวต้องสองเหงือกบวมต้องสองกินข้าวไม่ได้
ตี้อย่าไป
บอกอีกานั่ง
กินข้าวยากเหรอ
อีกานั่ง
อ้าวกูต้องไปยังไงเนี่ย ถ้าเราไหนอันนี้มันใช้ไม่ได้
ไปทางนู้นไง
เอามาทางนี้ก็ได้ ข้ามอีอ้วนควรใหม่ไปเลย
เออเอ้ย
เหยียบอะไร
ไม่เสียเอาช้อนกลับมาก็ได้นะอุ้ยเราเหยียบเหรอ
เหยียบตีนสอนน้อยบอก
ขอโทษ
ำ I'm so sorry
อุ้ยนี่ไงปูม้าดอง
หืม
เขาไปเอาไว้ตรงกลางนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเอาเป็นสองก็ได้
เอ้า
โอเค
แล้วขมัว
มันหลายอยู่
แค่หมูกับ
อยู่กับแสง
กินน่ะ
เอาแคบหมูมาหน่อยลูก
อีสองเอาแค่หมูไปคนเดียวเลยอ่ะน้อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปกินคนเดียวนะ กินด้วยกันโอเคบอ
น้ำ อือฮึ เอาไปยาของหัวกุ้งหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวกุ้ง
นี่ไงปลาหมึก
เดี๋ยวป้าแบ่งให้
ฮะเดี๋ยวนะไหนบอกไม่กินกุ้ง
เออ
โอ้ไม่ใช่ หัวปู หัวปู
เออแพ้กุ้งกิน
ไม่ใช่หัวกุ้ง
น่า
กุ้ง อ้าวถ่ายคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
แพ้กุ้งบอกขอหัวกุ้ง
หัวปู ลืม
เออ
อันนี้เหรอ
ใช่
เอาไปนี่เอาออกสิข้าวนะ
หืม
หืม
เอามาทางนี้ เอาพากันกินอยากกินจานไหนก็กินมันถึงหมดอ่ะอะ
มากินข้าวน้ำกันจ้า ว้าย น้ำขิง
เอาลงซอสนะไม่ไม่กินเหรอ
พี่หนึ่งเอาไปไว้ให้พี่หนึ่ง
แคบหมูเทมาให้นะ เทแคบหมูมาให้หน่อย
เออ
ลองสองมาลวกนะอุ้ยปูมาลวก
โอ้ป้าสั่งตำอ่ะ ใครไม่กินส้มตำมาเด้อกินข้าว
ดูยังไงไม่มีไม่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้ออะไร ปูเหรอ
ดู
เออ
แข็งให้
เขาใส่มาให้มันคือเยอะเฉยๆ
ถึงว่าจะทำไมแพง
สามเม็ดสามเม็ดเผ็ดอยู่บอก
ไม่เผ็ด
พอใช้ได้
อืม
ปกติครูสั่งมานะ
เขากินแบบผู้ดีเออผู้ดีติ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 
เหนื่อย
มีเนาะผู้ดีเนาะ
หรือว่ากูกินตอนนี้อร่อยมาก
มีปูบอกอืม ไม่ชิมบอกสักชิ้นหนึ่งพี่หนึ่งก็ยังกินแล้วก็ก็ก็กินส้มตำ
เป็นแค่นี้แหละ
กินเสียงเดินไม่กินไปเยอะ
ไปไหน
ไปดูโทรทัศน์
กุ้งฝั่งนี้กี่ตัว
เออขอกุ้งเลยสิ
เอาไป
เด็กแม่เอาฟังเนี่ย
ถึงกินกุ้งอยู่นะ ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้แพ้
อ๋อในบอกแพ้หอย
ใคร ใครแพ้อะไร
ในบอกแพ้หอย
แพ้หอยกินหอย
ใครแพ้อะไร
ส่วนคนนี้มันแพ้ อีกคนนึงแพ้กุ้งอีกคนนึงแพ้หอยแต่อีกทีมัน
แต่เนี่ยมันกินหอย คันแน่
แปลกว่ะ ร้อยซาวน่ะเด้คำนี้นะ
แพ้หอยกินหอย
อีกคนนึงแพ้กุ้งเกือบกินกุ้งแล้วทำไม
แกะแกะแกะแทบเอ้ยเอาหัวกุ้งมาให้ดูหน่อย
มีมีมีไอ้อยู่อันนี้
เอาปลาหมึก
กินได้สบายอยู่มันมันมันสุกแล้ว
ใช่ดูเงี้ยนม
ถ้าดิบน่ะ
เอานมมา
มันมันไม่ค่อยอันนั้น ใครแพ้กุ้งนะ
หนู มัน
โอ้น้ำขิงกินกุ้ง
แต่อยากกินกุ้ง
แพ้กุ้งแต่ขอ
แพ้แพ้กุ้งแต่ขอหัวกุ้ง
แพ้หอยแพ้หอยกุ้งหอย
ใครได้กินกุ้งหรือยัง ป้าได้กินหนึ่งตัว
มันก็กินหนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว
ยังไม่ได้กินเลยสักตัว
ยังไม่ได้กินเลย
จอย จอยเอาไหม
ขอหน่อยดิมน
น้ำมนต์กินไหม
มันไม่กินนะขอหน่อย
พุชชี่กินกี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
ไม่กินตัวนี้ตัวแรก
สรุปมันได้กี่ฮะ
อันนี้ตัวแรก
สรุปว่ามันมีกุ้งกี่ตัวหาหกตัวบ่พอคน
เย้กูยังไม่ได้กินกุ้งเลย
กินปูเอานะป้ายังไม่กินปู
เนื้อแค่นี้มันแกะให้อะไรวะ
กินเลย
เอ้า
อืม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  ตาเตตาตาเต
หยุดกินให้มันหมดแล้วปู
ไม่งั้นไม่คุ้มค่า
อืม
เฮ้ยลองกินหอยดีกว่าไม่เคยกินหอยเลย
หอยถูกหอยแครง
ฮะ ไม่ไปขอขอข้าวหน่อย
จกเลย
น้ำมันกับข้าวไม่เป็น
เป็นโอเคเข้าลงนะอย่าให้มันลงไป
ใครเปิดเพลง
ใครกินคำใหญ่ระวังกล้องด้วยเนาะ
กล้องเห็นเด้อ
ไม่ตัดตอนที่หนูถ่ายแบบตอนที่หนูทำถ่ายรูปเมื่อกี้ตอนนี้หนูทำไหมตัดออกไป
สองสองบทเพลงอีหลาโซดาป๊อป
มึงระวังพ่นน้ำนะตอนอยู่โรงเรียนกูพ่นน้ำแต่เพื่อนกู
มันจำแบงค์ได้ไหมกินน้ำก่อนปุ๊บปุ๊บอะไรจะกินอะไรนะจะกินอะไรนะตอนที่เออไม่ไม่มีใครพูดอะไร แล้วแบงค์ก็พูดแบบพูดเป็นหนังสือเต็มสมุดเลย
ฮะ
อืม
อะไรคือหนังสือเต็มสมุด
น้ำเต็มหมด
หนังสือหนังสือเต็มสมุด
ทำไมสองคนนี้มันพูดผิดบ่อยจังวะ ฟังนะ
เอาน้องสองเปิดเพลงในไหน
อืม ในทีวี
มันเปิดในโทรศัพท์หรือว่ามันเปิดในลำโพงวะ
ทำไมมันดังนะกินแล้วก็ไปหาอะไรมากินใหม่
เชื่อดิที่ทีวี ดังขนาดเนี้ย
ระวังนะ
อย่าพูดว่าอย่าบอก
น้ำจะปูดออก
หืมเอาอย่างนี้ก็จริงจังอยู่คนเดียวเลยเนาะ
เหมือนตัวเองไม่เคยหัวเราะ.